สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ เอามานะคะ สามหนุ่มนะ ช่างพงลุงนิโจนะคะก็ช่วยกันนะแอมฝาบ้านให้น้องปัดเนาะ เป็นที่สองนะตอนนี้กำลังยิงสกรูนะคะ ก็มีชาวบ้านนะคะมายืนดูเนาะก็เสียงคุยกันนะคะก็เราก็ ไม่ได้หันไปนะไม่ได้หันกล้องไปเนาะ เขาก็พูดภาษาพื้นบ้านเขานะคะเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ แผ่นนี้นะเตไม่ได้ได้บ่
ไม่ได้นะ
ต้องมันเป็นหน้าตานะของทีมงานเรานะ
หน้าตาเลยหน้าตาเลย
ของทีมสี่สหายนะโจ้นะ
หน้าตา แผ่นที่สองครับ หน้าตาของทีมเราที่นี่ เนาะ กำลังโจ้ลุย
โอ้สวยไหมน้องปาดสวยไหม สวย
สวย
ชัดแจ๋วนะพี่น้อง
โจ้ก็จะยิงแล้วครับ เอฟ ซี
ตัวต่ำแล้วให้โจ้บ่ยิงอ่ะ
โจ้ยิงไม่ถูกครับ
เออ ไม่ถูกไม่ได้นะโจ้เนาะ วันนี้โจ้นะทดสอบฝีมือการยิงสกรูนะ
โจ้ก็ยิง ยิงสกรูใส่ฝาครับ โอ้
<laughs>
แรงครับ ถูกไหม ลงอีกนิดนึงไม่ต้องถอนไม่ต้องเอาออกเอาดอกเอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่ จับลงอีกนิดนึง นั่นแหละ
ยิงโจ้ยิง
ก็โอ้สั่งโอ้ก่อนแล้วครับ
ยายจะยายยะนะยายละก็ใจจดใจจ่อพี่น้องเอ้ยดูนั่งเฝ้า
เอโจ้
<laughs>
เป็นไง
ไม่ต้องถอนไม่ต้องถอน
โอ้โหดูดู
นี่ครับเอฟ ซี
สองดอกคู่กันนะคะพี่น้องสกรู
จึ๊กยังไง โอ้โหโจ้
นี่ให้มันระดับนี้
แจ๋ว
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรตัวนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดินก็กบแล้ว
แจ๋วโจ้
สวยงาม ยังไม่ถูกว่ะโจ้
เอา ไม่ต้องไปถอนมันถอนออกก็ได้
เป็นลูก
เห็นไหมเดี๋ยว
มันข้างล่างไหมเดี๋ยวปูนก็โอบแล้ว
หินกระถมปูนโป เอายิงเสื่อมที่ได้มาหันมันงานเด้อยิงอีกแล้วนี่
เน้นเฟืองยุ่น
ถึง ถึงเหนียวจ้ะ
เอาพี่น้องนะวันนี้เราก็ขนของมาเต็มคาราเบลนะเต็มคันรถนะ เราก็จะกลับไปนอนที่บ้านเราเหมือนเดิมนะ
ยังครับ
<laughs> ยายละถึงกับบอกให้หยุดนะพี่น้องนะ <laughs>
เข้าไป ต้องสูงไม่อย่างนั้นตรงนั้นมันจะสังกะสีมันจะอันนั้นนะ
มันไม่โดนเลย
ฝาน่ะ
ผิดเป็นครูผิดเป็นครู
พอแล้วพอแล้ว
ให้พ่อยิงคนเดียวก็เร็วอยู่
อ่ะขั้นตอนต่อไปทำอะไรพ่อ
เชื่อม
ไม่ไม่
เชื่อมอะไร
ตัดสังกะสี
โอ้ยเป็นบ้าเป็นบอคอแตกแล้วพี่น้องเอ้ย หลงเศร้าหลงมุมแล้ว
อืม
สวยงามนะคะโอเค ฝั่งนี้ก็กำลังตัดนะคะสังกะสีนะแบ่งครึ่งนะ เพื่อที่จะไปใส่ด้านบนนะคะของหน้าต่างหรือว่า ด้านล่างด้วยนะคะ ใส่ด้านล่าง
โจยิงโจ
วันนี้ยายโจ้อาสายิงนะพี่น้องนะ
โจมายิงโจ ยิงเข้าไปโจ ยิงเข้าไปโจ
ดันนั่นแหละอะไรจะสู้แรงดัน
ฮะ ยิง นี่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 อย่าใส่ถี่มันก็น็อตก็ไม่พอเดี๋ยว
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า สวัสดีค่ะเราก็จะอัปเดตแบบต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยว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 